น้อม จิต เข้าสู่สมาธิ เพื่อระลึกเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติ สถานที่เบื้องหน้าของเรานี้ เรียกว่ามกุฏพันธนเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ในเมืองสำคัญ คือเมืองกุสินารา เมืองกุสินาราถือว่าเป็นสังเวชนียสถาน ที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งในสี่สังเวชนียสถานที่สำคัญ นอกจากพุทธวิหารปรินิพพานสถานที่ เสด็จดับขันแล้ว ก็รวมเอามกุฏพันธนเจดีย์ คือสถานที่ถวายพระเพลิง พุทธสรีระด้วย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถึงซึ่ง ปรินิพพาน บรรดาพุทธสาวก พระเถรานุเถระที่สำคัญ มีพระอานนท์พระอนุรุทธะเป็นต้น พร้อมด้วยชาวกษัตริย์ แห่งมัลลกษัตริย์ ชาวกุสินารา ได้ถวาย การเคารพ ด้วยการบำเพ็ญ พุทธสรีรกิจ คือตั้งพระบรมศพ
สุปฏิปันโน
บำเพ็ญกุศลเป็นเวลาเจ็ดวัน นับแต่วันปรินิพพานในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก มาถึงวันแรมแปดค่ำเดือนหก ก็ได้อัญเชิญพุทธสรีระ เคลื่อนย้ายพระบรมศพ มาที่มกุฏพันธนเจดีย์ และได้มีพิธีการ ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ซึ่งเหตุการณ์การถวายพระเพลิงพุทธสรีระนั้น เป็น ประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องราวที่ กล่าวขาน ถึง พุทธปาฏิหาริย์ ถึงแรงอธิษฐานที่พุทธองค์ได้ทรง อธิษฐานไว้ก่อนที่จะปรินิพพาน ก็ดังมีปรากฏ โดยย่อว่า เมื่อ เหล่ามัลลกษัตริย์ได้อัญเชิญพระบรมศพ ขึ้นประดิษฐานที่ จิตกาธานหรือว่าเชิงตะกอนณมกุฏพันธนเจดีย์แห่งนี้แล้ว เมื่อได้เวลา เจ้ามัลละทั้งสี่ที่ได้รับมอบหมาย ให้นำคบเพลิง เพื่อทำการจุด ไฟหรือว่าจุดเพลิงเพื่อ ถวายการฌาปนกิจนั้น ก็ปรากฏว่าเพลิงไม่อาจที่จะลุกไหม้ พุทธสรีระบนเชิงตะกอนได้ ในขณะนั้น ท่านพระอานนท์ซึ่งเป็น ผู้อาวุโส เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมด้วยพระเถระทั้งหลาย ก็ได้เห็นเป็นอัศจรรย์เป็นสิ่งว่า ทำไมไฟถึงไม่อาจลุกไหม้พระบรมศพได้ จึงได้นิมนต์ท่านพระอนุรุทธเถระ ซึ่งเป็นพุทธสาวกผู้ที่พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสยกย่องเป็นเอตทัคคะในทางทิพจักขุญาณ ท่านก็ได้เข้าสู่ฌานสมาบัติเจริญทิพจักขุญาณเพื่อตรวจดูความเป็นไปว่า ทำไม ไฟจึงไม่อาจลุกไหม้พระบรมศพได้ ซึ่งท่านก็ทราบด้วยญาณ ทิพจักขุญาณของท่านว่าที่ไฟไม่ลุกไหม้เพราะเทวดา ผู้รักษาได้ยับยั้ง ตามพุทธประสงค์ คือพระพุทธองค์ไม่ประสงค์ให้ ไฟลุกในขณะนี้ ประสงค์ที่จะรอพระเถระ รูปสำคัญ ที่อยู่ไกล ไม่สามารถ <coughs> มาทันการนิพพานของพระพุทธองค์ กำลังเดินทางมา เพราะฉะนั้นเมื่อทราบดังนี้ เหล่าพุทธบริษัท ก็สงบ นิ่ง เพื่อรอคอยเวลา ในขณะนั้นพระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยบริวาร ก็เดินทางมา จนกระทั่งมาถึงสถานที่ เหตุการณ์ระหว่างทางเอาไว้เล่ารายละเอียดให้ฟัง ในภายหลัง เมื่อท่านเสด็จเมื่อท่านมาถึงที่ ถวายพระเพลิง พระเถระก็รายงาน ให้ท่านทราบว่า เพลิงที่จุด ไม่สามารถลุก ขึ้นได้ เพราะเหตุว่าพระพุทธองค์ประสงค์รอ พระคุณเจ้าอยู่ เมื่อพระคุณเจ้ามาถึงแล้ว ขอนิมนต์ท่านได้ ทำสักการะ และถวายพระเพลิงพุทธองค์เถิด ซึ่งพระมหากัสสปะเถระ ท่านก็ได้เข้าไป ที่เบื้องพระบาท ของพระบรมศาสดา ที่ ห่อหุ้มด้วยผ้าไหม ชั้นใน ผ้าขาวชุบสำลี ห้าร้อยคู่และผ้าไหม หุ้มพระสรีระ รอบนอก ประดิษฐานอยู่ในหีบศพที่ทำด้วยไม้จันหอม ท่านได้ก้มศีรษะ ลงถวายบังคมที่เบื้องพระบาท และได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ท่านไม่สามารถมาทันการนิพพาน ไม่ได้กราบฝ่าพระบาทไม่ได้กราบลาพระพุทธองค์ ขอทรงเมตตา เหมือนอย่างที่เคยเมตตาต่อท่าน คือเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพ ได้มอบพระสังฆาติ ของพระองค์นั้นให้พระมหากัสสปะครอง และได้ขอพระสังฆาติจากพระมหากัสสปะมาครองด้วยพระองค์เอง พร้อมตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระกัสสปะพระมหากัสสปะนี้มีธรรมเสมอกับพระองค์ เป็นการยกย่องพระสาวกที่ ยิ่งใหญ่ ฉะนั้น ด้วย พุทธเมตตานี้ ครั้งสุดท้ายในชีวิต ก็ขอกราบฝ่าพระบาทเพื่อสนองพระคุณ ขอให้ฝ่าพระบาททั้งคู่ได้ เสด็จมาเพื่อที่จะได้ถวายบังคม กราบลาไปครั้งสุดท้าย เมื่อท่านอธิษฐานเสร็จฝ่าพระบาททั้งคู่ก็ แทรกออกมาจากผ้าที่ห่อพระบรมศพ เป็นฝ่าพระบาท ปรากฏต่อเบื้องหน้าของท่าน ให้ท่านได้กราบถวายบังคมฝ่าพระบาททั้งคู่ ก่อนที่ฝ่าพระบาทนั้นจะหดกลับเข้าไปอยู่ในสภาพปกติ เมื่อท่านได้ถวายบังคมฝ่าพระบาทแล้ว ก็ ขยับออกมาจาก กองจิตกาธาน ขณะนั้น เปลวไฟที่เกิดจากเตโชกสิณธาตุ ที่พระพุทธองค์ได้อธิษฐานไว้ก็ลุกขึ้น ถวายพระเพลิงโดยเจ้ามัลละไม่ได้เข้าไปจุดไฟ ถวายพระเพลิงแต่ประการใด แต่เพลิงนั้นเกิดจากเตโชกสิณธาตุที่พระองค์ได้ทรงอธิษฐานไว้ ก็ลุกขึ้น เผาไหม้พระบรมพุทธสรีระ จนกระทั่งไฟสงบ ก็ปรากฏเหลือ พระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกส่วนต่างๆบางส่วนไม่ถูกไฟไหม้ บางส่วนที่ถูกไฟไหม้ก็แปรสภาพเป็น พระบรมสารีริกธาตุที่มี สันฐานต่างๆเหมือนเมล็ดถั่วบ้างเมล็ดงาบ้างข้าวสารหักบ้าง เหมือนเมล็ดผักกาดบ้างมีวรรณะมีสีต่างๆจึงเป็นต้นกำเนิดของพระบรมสารีริกธาตุนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ฉะนั้นสถานที่เบื้องหน้าของเรานี้คือสถานที่สำคัญ ที่เราชาวพุทธ ถ้าบริษัท พระสงฆ์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญตามรอย พระบาทพระศาสดาควรที่จะมากราบมาไหว้มาสักการะอธิษฐาน มาน้อมรำลึกถึง เป็นพุทธานุสติ ก็จะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นบารมี แห่งตน แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมตามลำดับต่อไป วันนี้เราทั้งหลายได้มากราบมาสักการะบูชา ถือว่าเป็นเบื้องต้น ก็ขอให้เจริญใน ทานศีลภาวนาเจริญในศีลสมาธิปัญญา และขอให้ทุกท่านได้เกิด มีพุทธทาส คือธาตุแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นับแต่นี้เป็นต้นไป เจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญปัญญา สามารถรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม จนตราบเท่าได้ถึงมรรคถึงผล ไปตามลำดับ ขอ ทุกท่าน ได้คลายสมาธิแล้วก็ แผ่เมตตา ไปพร้อมเพรียงกัน โอ้ขาดีแข้งนี่ปวดครับ แน่นติ๊กเลยเด้อครับ ไหนแล้ว เวลาดีๆเข้ามานั่ง ทายอ้อมๆดีๆทายนี่แหละ วัด เรื่องดูแน่ ทายบ้านทายเมืองเขาแน่ไปเรื่อยๆ เออโอ้ ราศีกำลังจับ กำลังเป็นผู้มีราราศี อันประกอบด้วยการหมดไปแห่งราศี
มีความสุขแต่ได้น้อยมาสวดมนต์อยู่นี่จั่งซี้
ปิติ
ใจดีคือหยังอะเดะ
ปิติใจ
เออ
เช้าวันที่ยี่สิบ สี่ตุลาคม พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถูป มกุฏพันธนาเจดีย์
น้อยเดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งอันนี้อันผู้นี้หน่อย
มากราบมาสักการะ
เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่ง
เช้านะครับ
นางหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นสาวแล้ว